สวัสดีค่ะ พามากินอีหยังเด่นแก้ ฮ้อนก่อนนะ ตำ ส้มตำ กินแก้ร้อนก่อน พี่น่ะ แซลมอน ท้องมัน นะ เบิ่งดู อัน สามชิ้น หนึ่ง สอง สาม ส้มตำ ปลาร้าธรรมดา ตอนเย็นจะไม่กินข้าว เพิ่นว่าอีกเด้ ไปลักขนมหวานพ่อใหญ่มา พ่อใหญ่ทำขนมหวาน ขนมวุ้น กินแล้ว มะเขือเทศสด ถั่วพู มะเขือ ลงมือ บ่มีดอกข้าวปงข้าวปุ้นพี่น้อง เปรี้ยว ใส่มือก่อนเด้อ รุ่นเนี่ย ขอใช้มือก่อนนะ ตอนแรกว่าจะซื้อหมูสามชั้นมาทำหมูกรอบ พ่อใหญ่เลยว่า ไหนว่าอยากกินแซลมอน บ่คิดว่าเพิ่นสิจอดนะ สีเล็บตกลงได้สี เขาเรียก ปีกอะไรนะ ปีกนก ไอ้ปีกแม่งอย่างก็ ทับทิมบ่แม่งพลับบ่ปีกแมง แมลงพลับ พ่อใหญ่อยู่ในห้อง ดูหนังจบแล้ว ไปนั่งดูตลกในห้องต่อ นั่นนะ ชอบหลายอันท้องติดมันจังสิ เด็กน้อยบอกกินดอก เขากินไม่เป็น ไม่ใช่เขากินไม่เป็นเขาไม่ชอบ ซื้อ เนซื้อยกแพ็คมานะพี่น้องเขาจะขายเป็นแพ็คแพ็ค100 กว่าบาท150 บาทประมาณกี่ชิ้นน่ะ จังซี่นะ6-7 ชิ้นนี่แหละ พ่อใหญ่ซื้อหรอกวะ แกเลยบอกเอา2 แพ็ค จะได้ไม่ต้องมาซื้อบ่อย บางทีมันก็ไม่มี มันมีเป็นชิ้นเน็ตไม่ชอบเน็ตชอบเป็นติด ท้องติดมันยังจีเป็นเนื้อบ่มาก บ่แม่นนอนฟังเพลงแล้วบอกผัวข่อย คือเงียบแท้3 โมงแล้วไม่นอนหรอกนะ ซิมบ้ามันนอนถอนหายใจอยู่นะ หลายคนถามว่าแนทใช้ครีมอีหยังคือแก้ม อะไรนะอ่องต้องอยู่เนาะสีชมพู มาจากเซเว่นพี่น้องตลับละ69 บาท ใช้ของแพงเขาไม่ได้หรอก หน้าขึ้นสิว ถูกกับครีมเซเว่น มันมีครีม อะไรหมัก ตอนกลางคืนแล้วก็เซรั่มกลางวันแล้วก็สบู่ ผิวของเรามันไม่เหมือนกันนะเป็นคนผิวแพ้ง่าย หาซื้อครีมใช้ยาก ใช้มาเบิร์หรอ ครีมพรสมิธครีมฟูด อีมีครีมฟูดอะไรนั่นน่ะใช่เบิร์หรอแพ้ นีเวียแพ้ สุดท้ายมาเจออันของเซเว่นนี่แหละ หลายคนบอกว่ากระดาษทิชชู่เป็นม้วนอย่างเสีย ฝรั่งเขาถือเนาะเขาไม่ให้ใช้ บนโต๊ะกินข้าว บ้านแนทใส่ด้วยจ้ะ บ่ได้สน ถ้ากระดาษห้องน้ำน่ะ <coughs> มันจะเป็นขด แบบนี้แต่มันจะเป็นหยาบกว่านี้ แต่ส่วนมากฝรั่งก็จะใช้ในห้องน้ำนั่นแหละแต่ผิวมันจะหยาบ กว่านี้แต่สำหรับบ้านเน็ตนะถ้าบ่มีแขกไปไทยมานะ ใช่จังซี่ แต่ถ้ามีแขกไปไทยมาก็จะเอาแบบเป็นกล่องสี่เหลี่ยม แต่ส่วนมากมันไม่ค่อยมีไว้สำรองนี่หรอก เพราะว่าบ้านเนี่ย ไม่ค่อยมีแขก ไทยผู้ใดมาคบว่างั้นไปเขาบอกคบ เขาว่าเฮามันจน อีหลีล่ะ บ่มีผู้ใดมาปานใดดอก นานๆจะมีมาคนมาทีหนึ่งเขาว่า เป็น หยังจัก บางทีน่ะ เวลาเขามาน่ะบ้านแนทมันความ อำนวยความสะดวก มันบ่หลายพี่น้อง บางคนเขาก็ไปดื่มน้ำแบบที่เราแช่ตู้เย็นแบบใส่กระติกไว้เนาะเขาต้องกินแบบจากขวดจากนู่นจากนี่แน่เด้อถ้าเจอกันไปเจอร้านอาหารโลดเด้ออย่ามาเจอกันอยู่บ้านต่อเพราะว่าที่บ้าน เฮานะมันบ่มีความสะดวกสบายอำนวยความสะดวก ปานนั้น เจอร้านค้าดีกว่า พี่น้องเดี๋ยวนี้สิเอาช้อนมากินขนมหวานพ่อใหญ่ เบิดแล้วแซลมอน นี่ ขนมวุ้น วุ้นก็วุ้นอีหลีเด้ ทำเค้กอีกแล้ววันนี้ ลิ้นจี่หอมลิ้นจี่อยู่ อยากนอนฟังเพลงมั้งเห็นเงียบแท้ เมื่อนี่ไปโลตุสมี FC มาทัก ป้ามันก็ทั้งทักทั้งอาย โตอันดูสวยขึ้นหลายคักโน่ลูกหล่าเพิ่นว่าโอ้ก็จะมาดีใจแท้คำนี้ แม่ <coughs> เห็นโตมาเดินซื้อของทุกมื้อทุกวันศุกร์ทุกมื้อทุกมื้อ บ่กล้าทัก แน่เราบอกเอ้าเป็นหยังคือบ่กล้าทัก หลายเทื่อแล้วบางทีไปเดินเซ็นทรัลกลับมา FC ทักเห็นพี่เน็ตอยู่แต่ไม่กล้าทักทักโลดจ้ะ ตั้งเป็นคนหน้าดุซื่อๆแต่บ่ได้ดุคือหน้าดอก เน็ตไม่ได้ทำคลิป มัวแต่ซื้อของ แม่เฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะแม่เห็นตนดูไอเห็นโตดูแล้ว มากับแฟนทุกมื้อทุกวันศุกร์เนาะมาซื้อของแม่ว่าสิทักบ่กล้าทัก มื้อนี้จักแม่จังไดบ่กล้าทัก นี่เลยว่าเฮารู้จักกันบ่แม่ บ่แม่เป็น FC เจ้าตัว แม่เห็นเจ้าโดนแล้วแต่แม่บ่กล้าทักหึ มื้อนี้คือกล้าทักเนาะบัดนี้ โอ้ยบอกว่าทักโลดเห็นเน็ตน่ะอยู่มองใดที่ใดก็ทักโลด สิบ้าไปแล้วพี่น้อง เกี่ยงอาดลาด